เปอร์เซ็นต์นั้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ
ตักมากินกับลูกเด้อ
นี่นะคะ
วันนี้กูได้มานั่งอยู่
หาตังค์ไม่ได้บอก
เออ
แล้วมันถือกลับมาไปหน้าแม่นะ
โว้ย <laughs> มื้อนี้บ่ได้คลิปเด้มื้อนี้
อันนี้ก็เป็น
ต้องฟ้าวหานะ
ไข่ต่อนะคะ
เตรียมไปส่งปู่กับย่านะคะ
เดี๋ยว
โอ้
ตอนแรกว่าลุงเสือไปคนเดียวแต่ป้าสาบอกว่าคิดถึงลุงเสือมากไม่ได้ ต้องให้ป้าสาไปด้วยซ้อนท้ายกันสันว่านี่นะคะเราก็
เดี๋ยวลุงเสือหายสิ
ลุงเสือ
อีหยังอันนั้นปลาบ่
ให้ปู่กับย่า
โอ้ ของฝากปู่กับย่านะกับข้าวนะ
นี่ก็อ่อม ซั่วน้องวัวเรียบร้อย
เออ พอดี
เพราะว่าบรรยากาศทุกคนมันมืดแล้วนะ
ย่าได้ทำไปวัดด้วยนะคะ
เราจะให้ลุงเสือไปคนเดียวเดี๋ยวป้าสาเป็นห่วง
โอ้ ปลา อันนี้ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนปลาเชื่อมเฮานะ
อันนี้ต่อนะคะ ห่อละ 100 นะ
อร่อย ซื้อให้ย่าถุงนึงแล้วก็ย่าถุงนึง
เดี๋ยวเราจะลงไปส่งย่ากันนะคะ
ค่ำมืดแล้ว
ป้าแตนหิวข้าวเหรอจิ ฮะ
ฮะ
เจ้าหิวข้าวเหรอบ่
ถ้าไม่หิวหิวค่ะกินข้าวเจ้าก็ได้
เออ
แต่มากเลยล่ะ
ไปบ่โดนดอก เตรียมนะคะ เอาลงไปส่งปู่กับย่าก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมากินข้าวนะคะ
พรุ่งนี้เช้าเนาะ
เตรียมไปนะคะ
กลับมาแล้วกัน
ส่งนะคะ กับข้าวให้ย่านะคะ
สองผู้บ่าวสาวแพ้ว
กุญแจคือบ่มีซั่นน่ะ
โอ้ย
บ่มี
กำลัง
เจ้าบ่ขึ้นลุงเจ้า เออ ขึ้น
โอ้ย กำลังจะก้าวขาขึ้นกุญแจ
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยขับรถจังไดกุญแจบ่พกนี่ฮะ เออ เจ้าเนาะลุง
โอ้ย ยาว ได้แล้วนะคะ กุญแจ <laughs> ขับรถไม่มีกุญแจนะคะ พี่น้อง ขำเลยนะคะ โอ้ อร่อยมากเลยว่าซั่น น้ำมนต์บอกอร่อยมากเลยนะคะ ต้มน้องนะ ฟ้าท้องฟ้านะ มืดมิดนะ เบิ่งเด้อ นี่เปิดไฟ อันนี้ปิด
อย่ามาสอน
เอา ไปกันเลยนะคะ ฟ้าเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องมืดสนิทเลยนะคะ เราไปส่งให้ปู่กับย่าก่อนนะคะ ค่อยกลับมากินนะคะ ป้าแตนก็รอกินข้าวนะคะ รอกินพร้อมกันนะคะ ลุงกับบ่าวนุก็ยังไม่มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ หน้าโรงเรียนนะคะ หน้าศูนย์เด็กเล็กนะคะ แต่แถวนี้ยังไม่มีนะคะ นี่ค่ะ แถวนี้ลงไปนะคะ รถลุงพลอยู่บ่ บ่แม่น
เต็มก็คนเต็ม ตรงนี้มาแต่ตลาด
เออ โอ้ มันแถวบ้านย่าก็นานๆ มีไฟหลอดหนึ่งนะคะ พอเป็นแสงสว่างนะคะ ไฟทางนะคะ โอ้ เปิดไฟข้างในอยู่ ปู่กับย่ากินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแลงหรือยังเนาะ โอ้ ย่ากำลังทำอะไรกินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ <laughs> ให้ลุงเสือถือเข้าไปนะคะ โอ้ <laughs> กำลังโชว์ เฮ็ดหยังกินเบะ เบย พูดอ่ะ <laughs> คือได้ปลานึ่ง บ่ โอ้
ว่าสิอาบน้ำได้เดียวนี่
เออ ได้หลายอยู่บ่ปลาเบ็ด ฮะ อีหยัง โอ้ย เสือ โอ้ โอ้ พูดอ่ะ โอ้ ได้ตัวใหญ่เด้อ นี่ค่ะ ปลาย่าตัวใหญ่นะ ของลุงเสือมีแต่ปลากา
ปลากาก็สามตัว
นี่ค่ะ โอ้ ห้าตัว
สูตรสองตัว
ห้าตัวก็ตัวใหญ่พูน ป้าแตนซื้ออันน่องงัวมา
บ่
ก็เลยต้มน่องงัวเอามาส่งกับอีหยังต่อ แล้วก็ปลาเสื่อม ป้าแตนซื้อมา
ไปลงทันเนาะ หลายๆ ว่ามันสิเบิด
ไปรับโอมมาละ
เอาเท่านี้ละ คิดว่า ถ้าว่าสิรอทำมื้อ
แล้วก็ต่อ
ว่าสิอาบน้ำได้เดียวของบ่ทันอาบ
อันนี้ต้มน่อง
กินน่องนี่ก็บ่เบิดแล้ว
เออ เอาใส่นี่มันสิเนี่ย เอาตรงมัน
ปลานี่
เออ
แต่พวกนี้มันก็ข้าวเลย ต้มสุกก็แห้งแล้ว
เออ เออ มันเป็นหยังค่าตรงอย่างนี้มันสิไหลออกนี่แหละ อันนี้นี่ปลาเบ็ด
เออ
ปลาสูตร
อีเบะได้ตัวใหญ่เด้อ
เออ ตัวใหญ่ตัวเฮ้ย มักตัวใหญ่ ปลากากะตัว
<laughs>
ปลาสูตรตาบอด ไม่ว่าจุ่มลงแล้วดึงแล่นยังวะ โอ้ ดึงขึ้นว่าปลาตองแม่นบ่แม่น
ปลาตาบอดย่าว่านะคะ
ฝนตกน้ำไหลพุ่น
ตาบอด
แกงเอาเลย
อันนี้ก็เขียด โอ้ย
พุ่น
เขียดได้ แม่กายมาขายให้นี่
ได้ผักมาพร้อม
ได้ผักมื้ออื่นเลยเจ้า
โอ้ย สีเสียดบาทเทื่อนี้
มัดละ 50 บาทบ่แม่
ปาด คือซื้อหลายแท้เบะ
เพิ่นเอามาให้เด้
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ
จักร้อยบาดนี้
สอง มัดละ 50
โอ้ อันบางๆ นี่เพิ่นแถม
เออ งามันหั่น
เด้ดอกมาอีกดอกหนึ่งเบะ
จังว่า โอ้ย ว่าเอาแล้วมันยังเอามาให้อีกอยู่
<laughs>
มากายเขียวเดี๋ยวว่าหายมันจะว่าบ่แล้วจะเทื่อน มาหัดเอเล็ด
เออ
เอาต้มหน่อไม้กับอันผักกระเดียงให้เลยเอามาลวกนะ
โอ้ย เพื่อสิได้กินข้าวจักทุ่มบัดนี้เบะ
จักแล้ว
อีโพะเด้สะ
โอ้ย อันนั้นเทวดากัน อยู่เทิงพุ่นแหละเนาะ
บ่ทันได้กินบ่
ถ้าสิกินเนาะ
จักหน่อยเราได้ยินว่าต้มงัวแล้วก็ลงมาแล้ว
เออ บ่ให้กินก่อนแล้ว ของดี
เอ้า
กินเบิดนี่จากบ่ได้
พูดนะ
ถ้ากินพร้อมกันแหละเนาะ
แม่เอ้ย
เออ ของดี
เดี๋ยวปู่สิกินเบิดก่อน
เออ ให้เรากินก่อน ย่านเราเบิดก่อน ถ้ากินพร้อมกัน
เออ
ปลาก่อนแหละเนาะ
บ่ฟ้าวบอกแม่นบ่
บ่ บอกสิลงมา <laughs> ให้เรานอนอยู่หั่นล่ะ ให้สบายเนาะ ตะปองนะ
จากเราสิเฮ็ดหยังคือว่าล่ะติ
บ่เอาแล้วได้ยินแต่ว่าเราสิเกลียดนั่นเหรอ เกลียดโลดจังได้กินหลาย
<laughs> เราเครียดเป็นอยู่บ่อีโพ
ห่วย ถ้ากินพร้อมกันแล้วเนาะ เนี่ยมันอึด
แฮงอึดว่าซั่น
หน่อไม้บาดมือกูนี่ก็ปานผ้าบาดเดียว
โอ้ย บ่ว่าแล้ว
โอ้ ยาก
เพื่อสิได้กินได้ต้มน่องงัวเนาะ แต่ว่าอยู่ตลาดมันก็มีซุมื้อล่ะว่า โลละ 300
กูไปวังนี้วัง 4 โมง
เจ้าไปสิทางใดซั่นเด้
หน้าแม่ตุกละ
โอ้
สิเป็นหม่องเดียว มันบ่ตอดน้ำลาย
พ่อบักนุก็ได้หลายโตอยู่ แปดเก้าโตละ แต่ว่ามีแต่ปลากาล้วนๆ
อยู่ก้นผายน้ำเย็นนี่แหละ
ค่ะ ก็ลงมาส่งให้ย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลุงเสือกันนั่ง ปู่ก็อยู่ข้างบนนะคะ ย่าบอกว่ายังไม่บอกนะคะ
ยังบ่บอกแน่นอน
<laughs> กลัวปู่กินก่อน <laughs> เดี๋ยวจะหมด <laughs> ย่าบอกเดี๋ยวปู่กินหมดก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ